สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทาง YouTube มื้อนี้ก็ห่างหายไปหลายมื้อนะครับเนาะ เนื่องจากสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ มื้อนี้ก็มีพิณโปร่งครับเนาะ พิณโปร่ง ไว้ฝึกเล่นนะครับเนาะ ฝึกเล่นให้ลูกให้หลาน หรือว่าท่านอาจารย์ท่านใดอยากฝึกเล่นนะครับเนาะ ไม้ชิ้นเดียวไม้กวางแดงนะครับเนาะ 15 เฟสครับ ก่อนส่งงานนะครับเนาะ ฟังเสียงครับ 15 เฟสนะครับเนาะ สามสาย หัวหน้ากับ CNC บิ๊กจอร์ดนะครับ หมุนออกได้ครับ ทุกตัวหมุนออกได้นะครับ ลูกบิดอย่างดีครับ สเปคคร่าวๆครับ ราคาสอบถามมาเลยนะครับเนาะพี่น้อง เสียงดีครับ อัดกันสดๆนะครับพี่น้อง อันนี้คือสิส่งงานนะครับ เลยฟ้าวรีวิวให้เบิ่งนะครับ นะครับ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเลยนะครับเนาะ สิมีเบอร์โทรลงไว้ครับ ตัวแรกมีสองตัวครับนี่ครับ ใสครับ ใสกังวานครับ นี่ครับ ทรงสวยครับ สวยงามนะพี่น้อง มาอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ครับ นี่ก็เป็นหยดน้ำนะครับเนาะ ไม้กวางแดงเหมือนกันครับ ชิ้นเดียวครับพี่น้อง ครับ หัวหน้ากับ CNC ครับ สวยงามครับ หมุนออกได้เหมือนกันครับ ลูกบิดกะตันครับ ของกีตาร์อย่างดีนะครับเนาะ ครับ 15 เฟส สามสายครับ หมุดสายสะพายกะอย่างดีครับ ตัวนี้ก็อย่างดีครับเนาะ หนา 2 นิ้วกว่านะครับ ฟังเสียงมันครับ ยังไม่ตั้งครับ ตัวนี้จะดังกังวานเนาะครับ ดังกังวานแฮงครับ ครับ เสียงกังวานนะครับ ใสกังวานเนาะ ดังแฮงครับ ฟังเสียงมันครับพี่น้องนิดๆเนาะ ตัวนี้จะดังเบสกลางแหลมนะครับ ดังแบบซาวเสียงได้ทั้งสองแบบ ทั้งแบบตามสมัยแล้วก็ออกกึ่งโบราณนะครับเนาะ ตัวแรกก็จะเป็นใสธรรมดา ใสกังวานครับ ไม้ชิ้นเดียวนะครับ ไม้กวางแดงนะครับ 15 เฟสครับพี่น้อง สามสายสวยงามครับ เป็นไม้ชิ้นเดียวทุกอย่างนะครับ ชิ้นเดียวครับ นะครับ เปิดฝาหลังครับเนาะ ปิดด้วยไม้กวางแดงครับ ฟังเสียงครับ ครับ ดังกว้างนะครับ ดังกว้างแล้วก็ดังยาวครับ ครับ สวยงามครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เสียงครับเนาะ กังวานใสหวานครับ นี่ครับ สามารถติดต่อสั่งทำได้ครับพี่น้องเนาะ ทางเฟซบุ๊กก็มาลัยทองเสียงพิณครับ ยูทูบกันนี่นะครับเนาะ คนผู้ให้เสียงดีเมืองขอนแก่นนี่ก็แหละครับ เสียงพิณเสียงดีก็ครับ ขอบคุณครับ